ช่องครูลี JO1 Official นะคะ วันนี้ครูลีก็มีโอกาสได้เข้ามาชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่บ้านเก็มงานะคะ ตอนนี้นะคะครูลีมาถึงแล้วมาถึงฮอดจอดถึงหน้าเวทีนะคะเมื่อนี้ก็ที่ขออนุญาตสัมภาษณ์แอดมินคนโกของเฮาผู้มีโชคมีลาภอนาคตไปไกลนะคะ เดี๋ยวจะกลับกล้อง ไม่เอามากหรอกค่ะ เอาแค่ 8 นาที ความรู้สึกความรักความผูกพันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง และอีหลาน้อยน้องอุ๋งอิงนะคะ เรามาฟังและมารับชมกันนะคะทุกคนได้เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ครับผมแอดมินเบนซ์นะครับแม่
สวัสดีค่ะ จ้า
เขาเจอกันตลอดเราเจอกันตลอดนะแม่เนาะ
จ้าเราเจอกันตลอดนี่
อ๋อ
เจอกันอยู่ที่หน้าเวทีนี่แหละ
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยแม่เป็นไงบ้างรู้สึกว่าไม่สบายดีขึ้นยังครับ
ไม่สบายก็ดีขึ้นแล้วนะคะ
อ
พอืดี
ม
ไม่สบายก็คือท้องเสียนะคะ ไปกินอาหารเป็นพิษก็คือไม่ล้างมือนะคะ
ไปเที่ยวต่างประเทศแล้วแม่
ไปฮ่องกงมานะคะ
อ๋อ
ไป เปิดท้องพระคลังนะคะ
<laughs>
ไปเกิดท้องพระคลัง
สุดยอดสุดยอดสุดยอดถือว่าไปเที่ยวเนาะแม่เนาะ
ค่ะถือว่าไปเที่ยวแล้วเดินเยอะนะคะ
อืม
ก็ก่อนไปเกิดอาการไม่สบาย จนได้เข้า
อ๋อ
โรงพยาบาลเจ้าพระยา
เอาเป็นก่อนไปใช่ไหมแม่
เป็นก่อนไปแล้วก็ไปเดินมันก็เหมือนเราตัวลอยเหมือนมันเบา
อ๋อ
เป็นยังไงแอดมิน
ครับแม่
ถูกลอตเตอรี่เลขท้ายแม่ก็แอบดูคลิป
ถือว่าโชคดีอยู่ครับแม่ <laughs>
ถูกกี่ใบลูกถูกกี่ใบ
ถูกสองใบไม่เยอะครับไม่เยอะแต่ว่าถูกแบบไม่ได้ตั้งตัว
เออ อ๋อ
ถูกแบบงงๆนิดนึง
ถูกแบบงงๆงั้นแบบงงๆก็คือไม่ได้ตั้งตัวก็แปลว่าปาฏิหาริย์นะนี่คนจะมีโชคนี่
จะเรียกว่าปาฏิหาริย์ไหมก็เหมือนแบบว่าเหมือนยายเขาเอาโชคมาให้แม่
ก็ใช่นะ เออเหมือนมีคนแก่เอาโชคมาให้นะ
อ่า ครับ ยายเอาโชคมาให้บอกว่าช่วยยายน้อยจะมันตอนนั้นผมไปถึงงานประมาณจะบ่ายโมงกว่าจะบ่ายสองแล้วแกขายไม่หมด
อืม อ๋อจ้ะๆอืม
ผมไปซื้อน้ำอยู่แกก็เรียกว่าตอนนั้นเดินทางไปถึงหน้างานเนาะ
จ้ะ
แกเลยว่าเออช่วยซื้อช่วยยายหน่อยผมเลยโอ้ไม่มี
อืม
ผมมีตัวเอาดอก
เออ
ผมว่าตอนแรกเอ้ยจะเอาพศเกิด 35
จ้ะ ปรากฏมีไหม
มันไม่มีก็เลยเอางั้นเอาอายุแล้วกัน32เพราะว่าผมจะเข้า33ใช่ไหมครับ
อ๋อจ้ะๆ
32 จะเข้า33ผมเลยเอาอายุตัวเอง
อ๋อจ้ะ
ก็เลยได้สองใบ
ได้2ใบ ต่อไปก็คงจะได้รางวัลใหญ่เนาะ
<laughs> สาธุแม่สาธุสาธุสาธุ
จ้ะขออวยพรให้แอดมิน
<laughs>
<laughs> ได้รางวัลใหญ่ๆเนาะจะได้มีเงิน
อ่า
กระเป๋าตุงเวลาไปไหนก็จะได้มีความสุขเนาะ
เชื่อว่าถ้าคิดดีทำดีมันก็จะมาสิ่งดีๆก็ตาม่มาเหมือนที่บอสบอกแล้วแม่
ใช เหมือนพ่อบอสโจบอกพวกเราเนาะก็ขอให้ทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
ครับ ครับคิดดีทำดีเดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะตามมา
ใช่คิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะเกิดเนาะ
แต่ว่ารู้สึกว่าตั้งแต่มาอยู่ที่เนี่ยอะไรมันก็เปลี่ยนไปเยอะรู้สึกว่า
แต่เป็นหนุ่มขึ้นนะแม่มองเป็นเด็กเป็นเด็กขึ้น
หนุ่มหรือ <laughs>
หรือว่าเราปล่อยวางใจเราว่าง
อื
ไหม
ครับ
เป็นไปได้ไหม แม่ว่า
รู้สึกว่ามาอยู่ที่นี่แล้ว มันมีอะไรหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไปเยอะแม่
เปลี่ยนไปเยอะ
ใช่
แล้วก็ท้าทายเราด้วย
ใช่ครับ ตั้งแต่มาอยู่นี่รู้สึกว่ามีแต่สิ่งดีๆเหมือนที่บอสบอกแหละ
จ้ะ
ครับ
แล้วผู้ที่ทำให้เราท้าทายก็คืออีหลาน้อยน้องอุ๋งอิงส่วนหนึ่งนะ
ครับแม่ใช่ใช่ใช่
เพราะว่า แอดมินก็ต้องไปเจอ FC เนาะหลากหลาย
ใช่ครับ อืมเจอ FC หลากหลาย
และ FC ทุกท่านก็ใจดีนะพูดถึงนะว่าส่วนมาก
อืม ใจดีแม่ยังใจดี <laughs>
<laughs> ชวนไปกินข้าวอยู่นี่กินข้าวหรือยังแม่จะพาไปเลี้ยงข้าวนะ
ยังเลยแม่ยัง <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็อยากให้ไปทานข้าวด้วยกันอยู่นะเพราะว่า
ขอบคุณครับ แต่ว่าแม่มากับพ่อใช่ไหมครับ
มากับพ่อจ้ะก็
อื ม
เขาบอกว่าเขาจะไปหลังชวนอยู่เมื่อกี้
อ๋อ
เจอแอดมินเงาะน้อยเจนตูหลูมีแต่คนสภาพสโหลสเหลเนาะ
อ๋อ ครับผม <laughs>
แต่ดูแอด <laughs> ผอมลงใช่แต่ดำเพราะอากาศมันร้อน
ผมก็ผอมลงแม่ดำด้วย ครับมันร้อนมันร้อน
แต่ว่าไม่เป็นหวัดใช่ไหมตอนนี้
ไม่เป็นไม่เป็นยังแข็งแรงปกติครับ
อ๋อ อ๋อเราได้พักมั่งไหมนี่
<laughs>
หรือว่าไม่มีวันหยุด <laughs> เออ
ไม่มีวันหยุดแม่ คือไปทุกงานแล้วก็ห้ามป่วยห้ามลาห้ามขาด
อ๋อจ้ะแล้ววันนี้ไม่ได้ตามน้องอุ๋งอิง
<laughs> วันนี้จริงๆอ่ะบอสโทรมาให้ผมไปแต่ว่ามันไม่มีรถ
มันไม่มีรถ
ครับปกติเราจะนั่งรถตู้อะครับแม่
จ้าจ้า
แล้วทีนี้พอ บอสเลยบอกว่า ให้แบบว่า น่าจะ เอารถไปซ่อมก็เลยเอารถจอดไว้โดมก็เลยไม่ได้ไป
จ้ะ จ้ะ
ครับผมนั่นแหละ
อืม ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าตอนแรกพ่อนนท์จะมารับ
อ๋อจ้ะ
พ่อนนท์เลยว่ามันรู้สึกว่ามันไกลเกินว่าแกไปกลับมันก็ไกล
จ้ะ อืม
ก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวรอที่นี่
รอที่นี่
อืมครับผม
ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
<laughs>
สักวันหนึ่งแต่ว่าน้องเข้าไปกันทรลักษ์
ครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
กันทรลักษ์ก็ท่านอนุทินมานะคะทีนี้ก็เป็นงานใหญ่เหมือนกันกันทรลักษ์เขาก็จะเป็นเศรษฐกิจดีกว่าที่นี่นะคะกว่าที่เขาเรียกว่าเมืองจันทร์
อืม ครับ อืม อืม
อุทุมพรสู้ไม่ได้เลยสู้กันทรลักษ์สู้ขุนหาญไม่ได้อยากให้ไปกินทุเรียนเด้อ <laughs>
อ๋อ <laughs> แต่ว่าแม่ก็อยู่
อยู่
อำเภออะไรนะครับ
อุทุมพร
อุทุมพรที่เราไปวัดสระ
สระกำแพงใหญ่จ้า
กำแพง
วันนั้นแหละ
อ๋อ
แล้วทีนี้ได้กลับบ้านไหม
ยังไม่ได้กลับเลยแม่
ยังไม่ได้กลับ
ไม่
ยังไม่ได้กลับบ้านเลย
<laughs> ยังไม่ได้กลับบ้านเลยตั้งแต่มา
โอ้ตั้งแต่มา
มันยังไม่มีโอกาสแต่ว่าเคยไปเล่นที่เลยสองครั้ง แต่ว่าพ่อก็ไปหาอยู่ครับ
อ๋อ พ่อไปหากอดพ่อป่ะ
<laughs>
<laughs>
พ่อกับแม่ไปหาอยู่ญาติๆไปหาอยู่
เหรอ เออดีดีดี
แต่ว่ายังไม่ได้กลับบ้าน
เลยที่ว่าขึ้นไปภูเขานั่นเหรอ
ใช่แม่ใช่ครับ
โอ้แล้วเป็นยังไง
คนเยอะมาก
คนเยอะมาก
คนเยอะมากที่ภูเรือครับ
อ๋อที่ภูเรือ
อืมไอ้ยภูหลวงภูหลวง
ภูหลวง
ภูหลวง
อากาศหนาวไหมที่นั่น
หนาวกำลังตอนนี้ก็หนาวอยู่โทรหาที่บ้าน
เหรอ เหรอ
ผมโทรหาที่บ้านทุกเช้าบอก
โนแล้วแอดมินอยู่ที่ไหน
ผมอยู่อำเภอผาขาวแม่
อำเภอผาขาว
อยู่แถวภูกระดึงครับ
อ๋อแถวภูกระดึง
ครับใช่ใช่แต่ก่อนก็อยู่ภูกระดึงกันแหละเขาแยกออกเพราะว่ามันใหญ่เกิน
อืม จ้ะ
ก็เลยแยกเป็นอำเภอผาขาว
มาทำงานที่นี่ก็ต้องสู้เนาะทนแดดทนฝนทนลมหนาวเนาะ
<laughs> ใช่ครับ อย่างน้อยก็ให้มันถึงจบฤดูกาลนี้แม่เดี๋ยวจบฤดูกาลค่อยว่ากันจะอยู่ต่อหรือว่ายังไงค่อยว่ากัน
ใช่ แต่ถ้าคิดว่ามั่นคงก็อยู่ไปเนาะสาวน้อย
แต่บอสอะแกไม่อยากให้ใครไปไหนอยู่แล้ว
เออก็มีแต่จะรับเพิ่มแต่ก็ต้องเอาคนที่แบบเข้มแข็งหน่อย
ครับ ครับ
แล้วก็เข้ากันได้เนาะเออดีดีดีแล้วมีผู้หญิงไหมที่เป็นแอดมิน
<laughs> หมายถึง ไม่มีแม่
ทั้งหมดมีกี่คนแอดมินทั้งหมด
ตอนนี้มี ตอนนี้เหลือสาม
อ๋อ
เหลือผมแล้วก็โยแล้วก็ พี่ตูลูสามคน
สามคนเอาแล้วยัง
เงาะน้อย
ง้อเนี่ยน้อยเอามาเสริมบ่หรือไง
เงาะน้อยตอนนี้บอสให้ไปตลกเล่นตลกเหมือนเดิมแล้วครับ
อ๋อ
ให้ไปเล่นตลกเหมือนเดิมแล้ว
เพราะว่าวันนั้นเงาะน้อยปีนอยู่บนนู้นข้างบนนะยังเป็นห่วงเงาะน้อยเลย
<laughs>
เออที่ว่ามีคลิปหนึ่ง
ครับผมใช่ใช่ใช่
เออเพราะว่าเห็นบอกว่าต้องซื้ออะไรนะไอ้เครื่องที่มันเป็นหมุนๆเขาเรียกเครื่อง
โดนโดน
โดรน
<laughs>
แล้วถ่ายเป็นไหมโดรน
เป็นแม่เป็น
เหรอ
บอสบอกว่าจะซื้อให้ผมสักเครื่องหนึ่ง
เออเอารางวัลที่หนึ่งไปเลย
<laughs>
<laughs> ซื้อจัดให้ตัวเองเลย
บอสถามในกลุ่มอยู่ว่าอยากได้ไหมบอกอยากได้พ่อขับเป็นอยู่ว่าต้องใช้รีโมทบังคับไหมแม่
เออเออ ใช่ใช่ใช่ แต่ว่ามันก็ดีนะ
ครับจะได้ไม่ต้องปีนอันตรายด้วยแม่
อืม ใช่ เป็นห่วงเป็นห่วงทุกคนนั่นแหละเออ
อ่าเป็นห่วงแม่เหมือนกันครับสุขภาพแข็งแรงไหมเนี่ย
เออซื้อขอบคุณขอบคุณ <laughs> ขอบคุณขอบคุณเนี่ยเท่ากับลูกลูกคนเล็กนะเพราะว่าแม่เนี่ยลูกสาวคนเล็กก็43ปี
<laughs> อืมน่ารักมาก อ๋อ อ
เออื
ม
เพราะว่าคนโตของแม่นะ45เออ
อืม
ก็บ้านแม่ไม่มีหลานคนเล็กไม่งั้นแม่ก็ไม่ได้มาอย่างนี้หรอกจ้ะ
<laughs> อ๋อครับผม
แบบมีแต่ลูกลูกไม่มีหลานแต่งงานหมดแล้วจ้ะแม่ก็เหงาก็เลยมาทำ
อ๋อ <laughs>
ก็เลยมาเรียนกับบอสโจมาทำคลิป
แต่ว่าสุขภาพยังแข็งแรงอยู่นะแม่เนาะ
ก็ปั่นจักรยานเนี่ยแถวนี้แม่ปั่นหมดแล้วทะลุ
อ๋อสุดยอด
ปั่นหมด <laughs> อุ้ยขอบคุณแอดมินมากๆเลยขอให้สุขภาพแข็งแรงเช่นเดียวกันนะลูกนะเอาขอบคุณหน่อยขอบคุณช่องหน่อย
สุดยอดเลย โอเคครับแม่เดี๋ยว ครับแม่ส่ง ขอบคุณขอบคุณช่อง
ครูลี
ครูลีนะครับผม JO1 นะครับขอบคุณครับ
JO1 Official ลูกศิษย์บอสโจ
เดี๋ยวเจอกันครับแม่เดี๋ยวผมพาพี่ยาวไปอาบน้ำก่อนยังไม่ตื่นเลย
จ้าจ้าเอาอย่าพี่ยาวยังไม่ตื่นเลย
ครับเดี๋ยวเตรียมชุดเตรียมอะไรให้พี่ยาว
ก็ ขอบคุณแอดมินด้วยขอบคุณมากๆแอดมินสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้เหลือ3นะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ใครจะสมัครก็เอาสาวๆมามั่ง
<laughs>
<laughs> จะได้สดใสเนาะ
ครับ
<laughs> เอาเท่านี้ละค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ